สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับครูฟ้าอีกเช่นเคย และวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องคำสันธาน จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ คำสันธานคือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมถ้อยคำหรือประโยคให้เกี่ยวเนื่องกัน เพื่อให้เป็นเรื่องเดียวกัน ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น 4 ประเภทด้วยกันค่ะ 1. คำสันธานที่เชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน 2. คำสันธานที่เชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน 3. คำสันธานที่เชื่อมความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และ 4. คำสันธานเชื่อมความที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกัน ต่อไปเราไปดูตัวอย่างคำและประโยคของแต่ละประเภทกันค่ะ 1. คำสันธานที่เชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน ยกตัวอย่างคำเช่น ก็ กับ และ ครั้ง ก็ พอ ก็ ตัวอย่างประโยคนะคะ ฉันกับเธอต้องช่วยกันทำงานนี้ให้เสร็จ คำสันธานที่ปรากฏในประโยคนี้นะคะ คือคำว่า กับ ประโยคต่อไป พอทำการบ้านเสร็จก็ต้องจัดห้องให้เรียบร้อย คำสันธานที่ปรากฏในประโยคนี้นะคะ คือคำว่า พอ ก็ และคำสันธานที่ปรากฏแต่ละประโยคนั้น ครูฟ้าได้กำกับสีแดงไว้ให้นักเรียนได้สังเกตแล้วนะคะ 2. คำสันธานที่เชื่อมความที่มีใจความขัดแย้งกัน ยกตัวอย่างคำเช่น แต่ แต่ว่า แต่ก็ กว่า ก็ ถึง ก็ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ฉันจะกินข้าว แต่เขาจะกินขนม คำสันธานที่ปรากฏในประโยคนี้นะคะ คือคำว่า แต่ ถึงเขาจะจน แต่เขาก็มีน้ำใจ คำสันธานที่ปรากฏในประโยคนี้นะคะ คือคำว่า ถึง ก็ ครูฟ้ากำกับสีแดงไว้ให้นักเรียนได้สังเกตแล้วนะคะ 3. คำสันธานที่เชื่อมความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างคำเช่น หรือ มิฉะนั้น หรือไม่ก็ ไม่ ก็ ประโยคตัวอย่างนะคะ เธอจะกินหรือจะเล่น คำสันธานที่ปรากฏในประโยคนี้นะคะ คือคำว่า หรือ ไม่เขาก็เธอต้องไปทำความสะอาดห้องเรียน คำสันธานที่ปรากฏในประโยคนี้คือ ไม่ ก็ 4. คำสันธานเชื่อมความที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกัน ยกตัวอย่างคำเช่น จึง ดังนั้น ฉะนั้น เหตุเพราะ เหตุว่า ฉะนั้น จึง ตัวอย่างประโยคนะคะ เขาไม่มาโรงเรียนเพราะไม่สบาย คำสันธานที่ปรากฏในประโยคนี้นะคะ คือคำว่า เพราะ เธอตั้งใจเรียนจึงสอบได้ที่หนึ่ง คำสันธานที่ปรากฏในประโยคนี้นะคะ คือคำว่า จึง ครูฟ้ากำกับสีแดงไว้ให้นักเรียนได้สังเกตแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการเรียนเรื่องคำสันธานในวันนี้ หากพวกเราหมั่นฝึกอ่าน ฝึกเขียน ฝึกแต่งประโยคโดยใช้คำสันธาน จะช่วยให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ครูฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะนักเรียน บ๊ายบาย